เคยสงสัยไหมว่าทำไมแมวถึงนวดเรา จริงๆ แล้วการนวดนี้เป็นสัญญาณแห่งความพึงพอใจที่เรียนรู้มาตั้งแต่ยังเป็นลูกแมว เมื่อตอนเป็นลูกแมว แมวจะนวดท้องแม่เพื่อกระตุ้นให้นมไหล และการกระทำนี้ยังสร้างความรู้สึกปลอดภัยและพึงพอใจ เมื่อลูกแมวโตขึ้น ก็ยังคงพฤติกรรมนี้ไว้เมื่อรู้สึกพึงพอใจและสบายใจ จากงานศึกษาของมหาวิทยาลัยในอเมริกาพบว่า 80% ของผู้เลี้ยงแมวสังเกตเห็นว่าแมวจะนวดบ่อยครั้งเมื่อพวกเขารู้สึกผ่อนคลาย นอกจากนี้การนวดของแมวยังเป็นวิธีการทำเครื่องหมายพื้นที่ เพราะว่าฟุตพริ้นต์อันไม่ซ้ำใครของแมวแต่ละตัวจะปล่อยกลิ่นเบาๆ ออกมา อยู่ร่วมกับแมวพวกนี้สิ เราจะได้สัมผัสถึงการนวดที่แสดงถึงความรักและความพึงพอใจ อย่าลืมกดติดตามช่อง OilZa มาเม้าท์แมว เพื่อฟังสาระแมวๆ กันนะคะ